เพราะฉะนั้นที่ซุนนะห์และสุนัตพี่น้องผู้ชายต้องว่าให้ดังผู้หญิงว่าให้ได้ยินผู้เองพอผลสุดท้ายเรานั่งกันไปในรถพี่น้องลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยฟังเลยผู้หญิงเปล่าๆท้ายรถที่ว่าดังพี่น้องไอ้ผู้ชายเรานี่นะนะก็ลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยลับกันเป็นอย่างนี่คือความเป็นจริงพี่น้องผู้ชายเราขี้คร้าน ในการกล่าวตันบียะห์พี่น้องยิบรีนมาบอกนบีเลยว่ามุฮัมมัดเด้อมึงบอกอุมัตมึงตะนาชายอุมัตของทานเวลาตันบียะห์นั้น ให้ว่าให้ดังๆพี่น้องตกลงยาดีเบอร์อาร์ตีลานะในฮะดีษนี้หมายความว่าตอนที่กล่าวตันบียะห์ลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยสุนัตพี่น้องให้กล่าวเสียงดังๆอ่ากล่าวเสียงดังๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ในฮะดีษตรงนี้พี่น้องเนาะเราเล่การอธิบายของฟูโกฮากล่าวเสียงดังๆตรงนี้สุนัตให้กล่าวดังนี้สำหรับใครบรรดาผู้ชายอ่าสุนัตให้ผู้ชายเราพี่น้องกล่าวตัลบียะห์แบบดังๆแต่ถ้าเป็นผู้หญิงล่ะพี่น้องนะผู้หญิงนี้ถ้ากล่าวตันบียะห์ดังๆนี่นะเลขาคุ้งซาด้วยนะคุ้งซากับผู้หญิงถ้ากล่าวตันบียะห์ดังๆนี่ถือว่ามักรุห์นะ มักรุห์เหมือนในกิตาบฮาชียะห์ตัรมาซีเล่มที่หกนาทีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดพี่น้องบอกว่าวะยุสตะฮับบุรับอุสซาติบิฮาลิรรอจุลีสุนัตให้กล่าวตันบียะห์ดังๆสำหรับผู้ชายฮัตตาฟิลมาซาจีดีจนคาทางในบรรดามัสยิดพี่น้องเข้าไปในมัสยิดก็เออลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยลับบัยกะลาชะรีกะละกะลับบัยแต่แหล่บุนูมันในดังไม้โนของมาลิกีของอ่า เอ่อวาบีโนมันลอลัมในนู้นแต่ถ้ามันวายญาที่ว่ายังดังๆก็เราก็ยบเสียแล้วแต่ในชาฟีอีเราพี่น้องฮัตตาฟิลมาซาญิดีในมัสยิดขดังบนรถบนเรือพี่น้องเวลาเดินเวลานั่งเวลานอนทุกๆการเปลี่ยนกริยาบถสุนัตให้กล่าวตันบียะจนกระทั่งวันนูเลยพี่น้องเนี่ยโครงอิหรอมแล้วสุนัตในตันบียะจนกระทั่งเราเข้าไปในสภาพตะฮัลลุนก็คือการไปขวางยัมรอตุนอากบะฮ์วันรายานู่นเลยถึงเพราะช่วงนั้นพี่น้องนะจีเดินจีนั่งเปลี่ยนกริยาจีโนนไม่ความว่าตัลบียะตลอดอ่าเนี่ยบิไฮซูลายัตอาบูฮูอัรรอฟอูคิดเล่ว่าการที่เรายกเสียงดังว่าเสียงดังนั้นพี่น้อง ไม่เหนื่อยคือแรงง่ายๆว่าตราบใดที่ไม่เหนื่อยที่ก็ว่าอยู่นั่นเลยนะ ว่าอยู่นั่นนี่สำหรับผู้ชายอัมมันมารอะฮ์วะมิสลุฮาอันคงซาทาผู้หญิงหรือคนสองเพศกระเทยสองเพศนี่พี่น้องปะยุนดาบูละฮาอิสมาอูนัฟซิฮาฟะกอตถ้าเป็นผู้หญิงนี่ว่าให้แค่เพียงหูตัวเอง ได้ยินฟาอิงจาฮารัตบิฮากูริฮานะแต่ถ้าว่าอ่านดังถือว่าฮารามเอ้ยถือว่ามักรุห์ผลสุดท้ายเรานั่งกันไปในรถพี่น้องลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยฟังเลยโบหญิงเปล่าๆท้ายรถที่ว่าดังพี่นะไอ้โบชายเรานี่นะนะก็ลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัย ลับกันเป็นอย่างนี่คือความเป็นจริงพี่น้องผู้ชายเราขี้คลานอ่าถ้าผู้หญิงนี่เอ๊ะผมว่ามันแปลกใช่ไหมเด้นะเพราะว่านำได้เลยคนหญิงมันซ่ามันนี่ดังว่าเลยคนชายสลับกันหมดพี่น้องนี่จริงๆพี่น้องนะลองฟังเล่ถูกชุดพี่น้องลองถามเลยล่ะแหละผู้หญิงว่าดังพร้อมแต่ผู้ชายเราเงียบนะยังมังกะทูทีทูทีเพราะฉะนั้นที่ซุนนะและสุนัตพี่น้องผู้ชายต้องว่าให้ดังผู้หญิงว่าให้ได้ยินผู้เองพอแต่ผู้หญิงว่าผู้ชายไม่ว่าเดี๋ยวต้องเบื่อแล้วพวกนางเงียบมันต่างรถนะ แต่ผู้หญิงมันเข้าว่าเอยกเว้นพี่น้องเทตันบียะครั้งแรกแรกตอนเนียดนั้นไอ้นี่ทางผู้หญิงและผู้ชายเหมือนกันก็คือว่าแบบเบาๆในครั้งแรกพี่น้องเอาเช่นเราโบบานเรานี้นะข่าวมาเดินทางจากมะดีนะห์ข่าวมากะมาเยอะบรอจะทำฮัจญีตะมัตตุนะทำฮัจญีตะมัตตอบรอจะทำอุมเราะห์ก่อนนะพอทำอุมเราะห์ก่อนนี่ก็ต้องเนียดอุมเราะห์เลยที่ซุนูไลฟะเลยก็หรือว่าอับยานอาลีนะเวลาเราเนียดนะวัยตุลอุมเราะตะวะอัฮรัมตุบิฮาลิลลาฮิตะอาลาข้าพเจ้าเจตนาทำอุมเราะห์และครองอุมเราะห์ครองอิหรอมอุมเราะห์เพื่ออัลลอฮฺตะอาลาลับบัยกัลลอฮุมมะบิอุมเราะติลลับบัยลับบัยกะลาชะรีกะละกะลับบัยอินนัลฮัมดะวันนิอ์มะตะละกะวันมุลกลาชะรีกะลักนี่คือที่เรกพี่น้องที่อันเบาตรงนี้แหละคือเบานะแต่พอหลังจากนั้นพี่น้องที่ว่าสุนัตให้ตันบียะนี่ก็คือผู้ชายดังยาวโลดไปเลยเหมือนที่บอกพี่น้องแล้วว่ามีอยู่สองแบบลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยลับบัยกะลาชะรีกะละกะลับบัยอินนัลฮัมดะวันนิอ์มะตะละกะวันมุลกลาชะรีกะลักนี่คือแบบที่เราว่ากันแต่แบบของที่พี่น้องก็ยาวก็ถือนี่พี่น้องลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยลับบัยลาชะรีกะละกะลับบัยอินนัลฮัมดะวันนิอ์มะตะละกะวันมุลกลาชะรีกะลักหยุดไม่เหมือนกัน <laughs> หยุดคนละเทกันพี่น้องของเรานี่ที่ส่วนใหญ่ที่เราว่าลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยหยุดแค่นั้นไม่ใช่ลับบัยกะลาชะรีกะละกะลับบัยอ่าเราหยุดที่ลับบัยตัวแรกแต่ที่บางส่วนพี่น้องเราหยุดนี่ลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยลับบัยอ่าหยุดที่ลับบัยที่สองลาชะรีกะละกะลับบัยอินนัลฮัมดะเหมือนกันเพราะฉะนั้นทั้งสองรูปแบบนี้ถือว่าได้ทั้งคู่เราว่าเอ๊ะไม่คุ้นหูนั่นไหนมาพรือละลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยลับบัยนั่นแหละถึงลาชารีกะละกะลับบัยเอ๊ะซามันคัดลิ้นอยู่นะเพราะฉะนั้นพี่น้องจะไปฮัจญ์ไปอุมเราะห์พี่น้องเนาะตาชีไปนั้นนะส้มลับบัยกัลลอให้ครองก่อน <laughs> เดี๋ยวลับมาเตมาครับปนวันไหนลับบัยกัลลอเขาว่าไม่โทษพี่น้องเอ๊ะนะมันเสียหายเพราะเป็นเรื่องสุนนะและสุนัตที่นบีให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งโอ้อัลลอฮ์นะฉันไปอ่าเดินทางไปนี้นี่นะไปทำฮัจญ์อุมเราะห์นี่เพื่อไปทำการต่ออัดต่อทานเนี่ยตอบรับคำเชิญของทานแล้วโอ้อัลลอฮ์เป็นการเป่าประกาศพนันนะเพราะฉะนั้นผู้ชายเราสุนัตให้ว่าดังๆผู้หญิง ว่าจะพอได้ยินหูตัวเอง